หลอนสตอรี่ ช่วงนั้น ผมกำลังตกงาน และก็มีเพื่อนคนหนึ่ง ได้แนะนำผม ให้รู้จักกับเฮียคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของวินรถตุ๊กๆในจังหวัดเชียงใหม่เพราะเพื่อนมันรู้ว่าผมกำลังตกงาน มันก็เลยแนะนำให้ลองขับรถตุ๊กๆดู เพราะในจังหวัดเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะรายได้น่าจะดี ผมก็เลยตัดสินใจ ที่จะลองขับรถตุ๊กๆดู ผมก็ใช้เวลาในการขับรถตุ๊กๆระยะเวลาประมาณสองอาทิตย์ เหตุการณ์ก็ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่รายได้ก็ค่อนข้างที่จะดี เส้นทางในบริเวณในเมืองผมว่าพอที่จะรู้ แต่ถ้าเป็นนอกเมือง ผมจะไม่รู้สักเท่าไหร่ จนมาเข้าสู่อาทิตย์ที่สาม คืนนั้น ผมก็จอดรถรอลูกค้าตามปกติ เวลาก็น่าจะประมาณห้าทุ่ม ก็จะมีลูกค้าอยู่คนหนึ่ง แกเป็นคุณลุง ก็เดินมาหาผม เพื่อจะให้ผมไปส่งที่บ้าน
โชเฟอร์ ไปส่งลุงในหมู่บ้านนี้ได้ไหม
หมู่บ้านไหนครับลุง
ก็หมู่บ้านเชียงปาย ไอ้หนุ่มรู้จักไหม
ผมไม่ใช่คนแถวนี้ลุง แต่ลุงนำทางผมไปได้ไหม
ได้สิ ห่างจากตรงนี้ไม่ไกลหรอก
ผมก็เลยบอกตกลง เพราะคุณลุงเขาเหมารถ เขาให้ในราคาที่ดี มากกว่าราคาปกติ ประมาณสามเท่าตัว ผมก็เลยปฏิเสธไม่ได้ ก็เลยอาสา ที่จะไปส่งคุณลุง แต่ทีนี้ระหว่างทาง จากที่มีแสงไฟอยู่ในเมืองมากมาย แต่ตอนนี้ แสงไฟทุกดวง ก็ได้มืดลงเพราะกับบรรยากาศที่มันเงียบ ช่วงนี้ผมขนหัวลุก แต่อย่างน้อยก็ดี ที่ยังมีคุณลุง นั่งมาเป็นเพื่อน
คุณลุง คุณลุงจะให้ผมไปส่งที่ไหนครับ
เอ็งก็ขับไปอีกหน่อย พอถึงสามแยก เอ็งก็เลี้ยวซ้าย
ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ทำไมบ้านลุง เข้ามาในซอยลึกจัง และอีกอย่าง บ้านเรือนของชาวบ้าน ก็ไม่เห็นมันมีเลย มีแต่ป่า ลุงกลับบ้านแต่ละที ไม่กลัวบ้างเหรอครับ
โอ้ย ลุงไม่กลัวหรอก ลุงอยู่ที่นี่มานานแล้ว ลุงชินกับมัน
ผมก็ไม่เคยมาที่นี่ด้วย ไม่รู้ว่าขากลับ ผมจะหลงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วเอ็งกลัวหรือเปล่าล่ะ
กลัว กลัวอะไรเหรอลุง
ผีไง เอ็งกลัวไหม
โอ้โอ้โหลุง ลุงมาพูดแบบนี้เลยเหรอ บรรยากาศมันก็ได้นะลุง ผมบอกตรงๆ ผมก็เริ่มกลัวแล้วแหละ
คุณลุงแกยิงคำถามมาแบบนี้ ในใจลึกๆของผม ผมบอกตรงๆว่าผมกลัว เพราะบรรยากาศที่ผมมาส่งคุณลุง มันเต็มไปด้วยป่า บ้านเรือนของผู้คน ค่อนข้างที่จะไม่มีเลย แม้กระทั่งแสงไฟแทบจะมีเป็นบางช่วงเท่านั้นเอง
โชเฟอร์ เดี๋ยวจอดบ้านหลังข้างหน้า
ได้ครับลุง ถึงแล้วครับลุง
สี่ร้อยบาทใช่ไหม
ครับลุง ลุงอยู่ที่นี่เหรอ ผมไม่เห็นมีบ้านสักหลังเลย ผมเห็นมีแต่บ้านร้าง
ก็นี่แหละบ้านของลุง
ลุง ลุงอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ
ลุงอยู่ที่นี่มานานแล้ว เอ็งก็รีบกลับ อย่าไปรับใครขึ้นรถล่ะ
ทำไมลุงชอบพูดกับผมแปลกๆ
เอาเป็นว่า ถ้าเอ็งเจออะไร ก็อย่าไปทักแล้วกัน
จากที่ผมส่งคุณลุง คุณลุงเขาก็ทิ้งปริศนาให้ผมมากมาย ถ้าเจอใครก็อย่าไปรับ หรือถ้าเจออะไรก็อย่าได้ทัก ว่ามีอะไรหลายอย่างที่ทำให้ผมงง หรือว่าที่นี่มันน่าจะมีอะไรแน่ๆเลยหลังจากที่ผมออกจากซอยนั้นมา แต่ผมรู้สึกว่าทางที่ผมกลับ มันดันเป็นเส้นทางเดิม ที่ผมเคยผ่านมาก่อน
ทำไมกูวนมานี่ รอบที่สามแล้ว มันก็ไม่น่าหลงนี่หว่า
นี่ก็หลายรอบ ที่ผมมาอยู่จุดเดิม ผมทั้งเลี้ยวซ้าย และก็ไปทางขวา มันเป็นไปไม่ได้แน่นอน ที่มันจะมาอยู่ที่ทางเดิม และจุดเดิม แต่เส้นทางนี้ มันก็ทำให้ผมชวนคิด ไปในทางเรื่องลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากก่อนหน้านี้
ทำไมเรามาที่เดิมอีกแล้ว มันก็ไม่น่าจะหลงนะ
แต่ตอนนี้ ผมชักแน่ใจแล้ว ว่าผมไม่ได้หลงทาง แต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง พอผมขับรถไปสักพัก ผมก็เจอคุณยายคนหนึ่ง แกเดินอยู่ข้างถนน ผมก็เลยถามแก เผื่อแกจะรู้เส้นทางเพื่อให้ผมกลับบ้านได้ เลยลืมไปเลยว่า คุณลุง แกได้บอกไว้
อย่าไปรับใครขึ้นรถล่ะ
ทำไมลุงชอบพูดกับผมแปลกๆ
เอาเป็นว่า ถ้าเองเจออะไร ก็อย่าไปทักแล้วกัน
คุณยายครับ พอดีผมหลงทาง ผมจะเข้าไปในเมือง คุณยายพอรู้เส้นทางไหมครับ
เข้าไปในเมืองเหรอ เอ็งก็ตรงไป พอถึงสามแยก เอ็งก็เลี้ยวขวา
อ๋อ ที่แรกผมนึกว่าเลี้ยวซ้าย ขอบคุณมากครับคุณยาย แต่คุณยายจะไปไหนครับดึกๆดื่นๆ
ยายกำลังจะกลับบ้าน
บ้านยายอยู่ตรงไหนครับ
บ้านยายก็อยู่ตรงสามแยก ก่อนที่เอ็งจะเลี้ยวขวาไปนั่นแหละ
ทางผ่านผมพอดีเลย เดี๋ยวผมไปส่งครับคุณยาย
ผมอยากจะกลับบ้าน เลยลืมสนิทเลยว่า คุณลุงเขาบอกว่า ห้ามทัก หรือห้ามรับใครขึ้นรถไป แต่คุณยายก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ผมก็เลยลืมสนิทเลย เลยอาสาไปส่งคุณยายด้วยซ้ำ แต่ที่ผมไปส่ง แกบอกว่าเป็นทางสามแยก หรือว่าทางสามแพร่ง แต่ที่ผมผ่านมา ผมก็ยังไม่เห็นบ้านเรือน หรือที่อยู่อาศัยใดๆ
คุณยาย ใช่สามแยกข้างหน้าไหมครับ
ตรงนี้แหละพ่อหนุ่ม ขอบใจมาก แล้วพ่อหนุ่มก็เลี้ยวขวาไป
แล้วแล้วบ้านยายอยู่ตรงไหน ผมเห็นแต่ศาลพระภูมิเก่าๆ เอ้า คุณ คุณยายหายไปไหน เฮ้ย คุณ คุณ คุณยายก็เป็นคนเปล่าวะ กู กูว่าไม่ใช่แล้ว เออ นั่นมันคุณยายนี่หว่า
รอยายด้วยสิพ่อหนุ่ม <laughs>
ยาย ยายหายไปไหนแล้ววะ กู กูกลับมาที่เดิมอีกแล้ว หายไปไหนวะ ยาย ยาย ยาย
จะรีบไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม ยายขอไปด้วยสิ
คุณยาย คุณยายผมกลัวแล้วครับ เจ้าป่าเจ้าเขา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายช่วยผมทีครับ
ไอ้หนู เอ็งตามแสงไฟไป
เสียง เสียงใคร หรือจะเป็นเสียงของลุง มี มีแสงจริงๆด้วย
หลังจากที่ผมได้ตามแสงไฟไป เพียงแค่ไม่นาน ผมก็เจอถนนใหญ่ เป็นเส้นทางที่ผมจะกลับบ้านได้ หลังจากคืนนั้น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสงสัย เสียงที่มากระซิบข้างหู ว่าให้ตามแสงไฟไป นั่นคือเสียงของใคร หรือจะเป็นเสียงของคุณลุง ที่ผมไปส่งแกที่บ้าน ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้
พี่รู้ไหม ว่าเมื่อกี้ผมไปเจออะไรมา
มึงไปเจออะไรมาวะ หน้าตาแตกตื่นเชียว
ผมผมไปเจอผีมาสิพี่ มีคุณลุงเขาจ้างผมไปส่งที่บ้าน ผมเห็นว่าลุงแกเหมา ก็เลยไปส่งแก เห็นว่ามันคุ้ม
แล้วมึงไปส่งที่ไหน
เอ่อหมู่หมู่บ้านเชียงปายพี่
เฮ้ย ไม่มีใครเขาไปกันหรอก มึงไม่รู้เลยนะ ว่าที่นั่นอ่ะผีมันดุ มึงโดนรับน้องใหม่แล้วแหละ
ก็ไม่มีใครบอกผมเลย
เพราะหมู่บ้านนั้น เขาบอกว่าผีดุ ใครไปอยู่แถวนั้น ก็ไม่มีใครอยู่ได้สักคน เลยเป็นที่มา ของหมู่บ้านที่ร้าง และไม่มีผู้คนอยู่อาศัย จนมาถึงทุกวันนี้